สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับ มื้อนี้มาเปิดคลิปอยู่ร้านไก่ย่างนะครับเด้อพี่น้อง เปิดคลิปอยู่ร้านไก่ย่าง มันสิมีร้านค้านี่แหละ ร้านค้าร้านไก่แหละครับ นี่ควันกุ้มๆ อยู่นี่ นี่ นี่ ควันกุ้มๆ อยู่ ร้านค้าก็ขายดี ขายดิบขายดี ยามมื้อแลงครับพี่น้อง ยามมื้อแลง มาช่วย มาซอยอุดหนุนกันหน่อยเด้อครับเด้อ อยู่มุกดาหาร บ้านหนองเขียน ตำบลบึงแดด อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารเฮานี่แหละครับ พี่น้อง นี่แหละครับ ไก่ย่างพวกนี้ก็มีไก่ มีตูด มีอีหยังหลายอย่าง นี่แหละ เดี๋ยวสิพาไปชมครับ ชม นี่ นี่ อันนี้ก็แม่ค้า แม่ค้าย่างไก่ ย่างไก่ไส้กรอก มีตับ มีตับ มีปีก มีกึ๋น หัวใจ นี่แหละครับ โครง พวกนี้ราคาเท่าไหร่
10 บาท
10 บาท
5 บาท
10 บาทพี่น้องพวกนี้ นี่ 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 ตับอันนี้สุกแล้ว มีข้าวเปียกนำเด้อครับ เพื่อนๆ
เปียกหมดแล้ว
ข้าวเปียกน่ะเบิดแล้ว หม้อที่เท่าไหร่เนี่ย ฮะ เบิดจักหม้อ
สอง
เบิดไปสองหม้อครับพี่น้องมื้อนี้
น้ำซุปเบิด เบิด
เออ น้ำซุปก็เบิดแล้ว เบิดเกลี้ยงหม้อ อันนี้ 20 บาท อันนี้ แยกเส้นแยกน้ำ แล้วก็มีหวาน ขนมหวาน
10 บาท
ขนมหวานก็ 10 บาท นี่แหละ ขนมหวาน ข้าวเปียก เบิ่งสิมาพามาไปเบิ่งหม้อ เบิ่งหม้อ เกลี้ยงน่องเลย หม้อนี่ อันนี้หม้อที่สอง เบิดส่ำนี้ หม้อก็ได้ มื้อนี้ก็บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็อยากหนาวๆ จักหน่อยพี่น้อง นี่แถวบ้านบ่าวโจ้ นี่มีลูกค้ามาแล้ว ลูกค้ามาเลือกซื้อ เลือกหา ยามมื้อแลง คนก็ยามไฮ่ยามนาก็อึด อึดแนวกิน
ยามไฮ่ยามนา ไป เออ เจ้าใส่ เจ้าใส่
ยามไฮ่ยามนา อึดแนวกิน เนาะ ยาย
เออ
จังไว้เนาะมื้อนี้
กินไหม
เหียไปนำ ค่าย่างก็เหียไปนำ
ห้าหกไม้ หลายคนบ่ยาย คือเอาหลายแท้
บ่หลายแหละ สาม
โอ้ สามคน
เออ
กินผู้ละสองเนาะ ผู้ละสองไม้ก็อิ่มตัวนี้
ตำบักถั่ว
เออ ตำบักถั่ว กินกับตำบักถั่วแซ่บๆ ในการโลดแหละ ผู้ใดไส้กรอกก็สิสุกแล้ว ไส้กรอกก็ได้ นี่แหละครับ ย่าง ย่างหอมๆ ไส้กรอก ไส้กรอกเส้น ไส้กรอกเส้นอันนี้ นั่นแหละ ไส้กรอกเส้น โอเคเนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะ นี่แหละครับ ก็สิมาถ่ายเบิ่ง พอหิวข้าวยามมื้อแลงนำ นั่นแหละ โอเคครับ